เรียนคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวสินาภรณ์ โครัตน์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ วุฒิการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอก คณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รับราชการมาแล้ว หก ปี เจ็ด เดือน ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่งานสอนที่โรงเรียนบ้านค้อทองอำไพพิทยาคาร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สอนทุกรายวิชา จำนวน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และมีนักเรียนในชั้นเรียนทั้งหมด สิบ คน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านค้อทองอำไพพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สี่ บ้านค้อทอง ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และมีนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบหก คนค่ะ ในปัจจุบันวิชาคณิตศาสตร์ เป็นวิชาที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดอย่างสร้างสรรค์ สามารถคิดได้อย่างมีเหตุผล เป็นระบบระเบียบมีแบบแผน สามารถวิเคราะห์แก้ไขปัญหาและสถานการณ์ได้อย่างถี่ถ้วนรอบคอบ ทำให้สามารถคาดการณ์ วางแผน ตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และมีความสำคัญอย่างยิ่งในการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้า ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่งานสอนที่โรงเรียนบ้านค้อทองอำไพพิทยาคาร ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการคูณ ผลปรากฏว่า ผู้เรียนส่วนใหญ่ยังขาดทักษะทางด้านการคูณ ซึ่งทักษะทางด้านการคูณ เป็นทักษะสำคัญในการใช้ในชีวิตประจำวัน และเป็นทักษะพื้นฐานในการคิดคำนวณ นอกจากนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ยังไม่ถึงเกณฑ์ตามเป้าหมายตามที่โรงเรียนตั้งไว้ ด้วยเหตุผลดังกล่าว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าจึงได้เล็งเห็นความสำคัญของทักษะการคูณ และพยายามคิดว่าจะมีแนวทางอย่างไรหรือวิธีการเช่นไร ให้ผู้เรียนได้เห็นถึงความสำคัญของทักษะการคูณ มีความรู้สึกสนใจในการเรียนรู้ มีความรู้สึกสนุกสนานในกิจกรรมการเรียนการสอน มีความชื่นชอบ ชื่นชม และเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ไม่คิดว่าการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่ยากและน่าเบื่ออีกต่อไป ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้เกมเข้ามาช่วยในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และใช้แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เป็นแบบวัดและประเมินผลว่าในการจัดกิจกรรมในรูปแบบนี้ จะสามารถช่วยให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทางด้านทักษะการคูณเป็นเช่นไร และเพื่อยังให้ผู้เรียนรู้สึกสนุกสนานในกิจกรรมการเรียนการสอน ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนโดยจะพัฒนาทักษะการเรียน ในเรื่องการคูณของผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และสามารถนำนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันสำหรับคลิปแรงบันดาลใจของข้าพเจ้าก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ